ต้องเอ่อเป็นเนี่ยอีหยังที่ไหนแบบว่าในอนาคตพวกมะเร็งพวกหยังเนี่ย
ตัดใช่ไหม ต้องตัดแต่สิ่งนั้นน่ะ
ถ้าไงแล้วเนี่ยอาจจะต้องพา นะคะแต่ว่าพี่แก้มเนี่ยเพิ่นโชคดีที่มาเจอซินเดียของเขาค่ะกินติดต่อกันมาสักประมาณระยะหนึ่งนะคะขอบอกเลยตอนนี้ไปตรวจอีกเทื่อนะคะดีขึ้นจนหมอตกใจว่าไปเฮ็ดอย่างมาเพราะว่าซีที่อยู่ในเยื่อบุโพรงมดลูกได้หายไปแล้ว
อันตราย อืม เฮ้ย
มันหายไปแล้วค่ะอาจารย์คะ
โอ้โหนอกจากที่จะรักษากลิ่นรักษาตกขาวนี่ยังรักษาภายในได้อีกเหรอเนี่ย
ค่ะ แม่แล้วค่ะเพราะว่าของพี่แก้มเนี่ยเพิ่นเป็นระยะเริ่มต้นก็คือว่าบ่ทันในอันตรายนะคะแต่ว่าตัวซินเดียเนี่ยซอยเพิ่นได้เป็นอย่างดีและตอนนี้นะคะเวลาที่เพิ่นเป็นประจำเดือนเนี่ยเพิ่นก็บ่ต้องทรมานปวดท้องอีกต่อไปนะคะและ
อื ม โอ้โหสุดยอดจริงๆ
เว้นระยะห่างในการตรวจอีกต่างหากจากปกติต้องไปเช็คทุกเดือนค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เว้นเป็นหกเดือนแล้ว
โอ้โห
เป็นยังไงคะบ่ต้องไปหาคุณหมอบ่อยๆบ่ต้องเปลืองตังค์
มาสุดยอดอย่างนี้ถ้ามีถ้าเป็นถ้ามีสามีสามีรักตายเลยอย่างนี้
สามีรักตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะหน้าอกกับแบบว่าเต่งตึงภายในกับกระชับสะอาดบ่ปวดประจำเดือนประจำเดือนมาปกติผิวกับใสเมื่อวานนี่หนาแล้วเด่งขึ้นอย่างนี้แล้วมาโอ้ยแล้วสวยนะคะอย่าไปขอแล้วแต่งงานที่หลังนะคะตอนนี้นะคะแล้วเราแซวผู้ใดนะคะผู้ใดกับบ่เอาแล้วอยานะคะแล้วสวยเราอย่าไปขอแต่งงานกับเราเด้อ
อืม จริงๆอาจารย์ไม่ได้ชอบคนสวย
อ่าอาจารย์ชอบแบบใด
ชอบคนมีเสน่ห์
ค่ะ
เพราะคนมีเสน่ห์เนี่ยดูยังไงมันก็ไม่จืด
อ่า เช่นพี่พี่แนนทำผม
อ้าว
<laughs> พี่แนนทำทำผมของเขาเป็นประกาศอาจารย์คะ
เฮ้ยอันนั้นเขาแปลก คนแบบนี้นะไปทางไหนเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
ผมบอกให้ที่ผมเลือกไม่เลือกคนสวย
ค่ะ
เลือกคนที่แบบหน้าตาธรรมดาเขามีหน้าตาเป็นอาวุธใครเห็นใครก็ไม่กล้าจีบ
ไออาจารย์ดูถูกนะ
ไม่ใช่ใครเห็นใครก็ไม่กล้าจีบผมก็ไม่เล่นไง
เออ เออ
เอออย่างน้องติ๊กเนี่ยอันตรายมากไปทางไหนเนี่ยโอ้ถ้าเกิดเรามีสามีไปเนี่ยโอ้โห
เป็นอย่างค่ะ
กลับผิดเวลานิดนึงอยู่ไหนเนี่ย เมื่อไรจะกลับ
โอ้ยโอ้แต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ค่ะผู้ชายบ่ค่อยเข้าหาหนู <laughs> นะคะบ่แม่นว่าเป็นอย่างน่าดูน่าดูหรือเปล่าอาจารย์ค่ะนะคะโอ
อืมหน้าสวยแล้วแล้วไอ้อย่างนี้ไหนลองบอกมาซิว่าไอ้ซินเดียเนี่ยอาจารย์เป็นผู้ชายอาจารย์ไม่เคยทาน
้ อืม
มันดียังไง
ดีนะคะดีจังไหนนั่นก็คือว่าเพิ่นมีส่วนผสมของจมูกถั่วเหลือง
อื
ซึ่งมีสารทดแทนฮอร์โมนเพศหญิงมากกว่าแป้งถั่วเหลืองถึงยี่สิบเท่า
ม โอ้โห
นะคะซึ่งปกติในท้องตลาดเนี่ยเขาใส่แค่แป้งถั่วเหลืองโตจมูกถั่วเหลืองนี่แหละค่ะที่มีส่วนผสมหรือว่าเป็นสารทดแทนฮอร์โมนเพศหญิงนะคะเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะไปปรับสมดุลในเรื่องต่างๆในเรื่องภายในในเรื่องฮอร์โมน
อื
หน้าอกก็เต่งตึงขึ้นผิวก็สดใสขึ้น
ม โอ้
นะคะนี่แหละค่ะแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะคะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยส่วนผสมที่น่าสนใจมีอีกเยอะท่านใดอยากรู้ว่ามันดีจังใดมีส่วนผสมของอีหยังแน่โทรเข้ามานะคะสอบถามกันได้ค่ะตาม
ฮะ อืม
เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะอาจารย์คะ
ใช่หรืออยากจะสนใจที่จะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายรีบเลยนะฮะตอนนี้คนเยอะมากขอบอก
ขายดีมาก
โอ้โห
อุ้ยแม่แล้วค่ะเมื่อวานพักกันมาหอบเอานะคะอาจารย์คะตัวสิ้นเดียเขาละไฟดีทองเนี่ยขายดีขนาดเลยโอ้
สุดๆอืมช่วงหน้า
นะ
ที่บอกว่าจะมีแขก
แม่นแล้ว
เป็นประสบการณ์จากผู้ใช้จริงนะฮะ
ค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวพบกันว่าเขาจะเป็นใคร แล้วเขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของเพียวไลฟ์ครับสักครู่ครับ
แม่นแล้ว
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องอาการสตรีวัยทอง ตกขาว หรือประจำเดือนมาไม่ปกติ ให้กลับมาดีขึ้นอย่างรวดเร็ว และปลอดภัยที่สุดเพียวไลท์ซินเดีย กุญแจลับอยู่ที่สารสกัดจากจมูกถั่วเหลืองที่มีไฟโตเอสโตรเจน มากกว่าแป้งถั่วเหลืองในท้องตลาดทั่วไปถึง ยี่สิบ เท่า ช่วยฟื้นฟูสุขภาพให้ประจำเดือนกลับมาเป็นปกติ ลดอาการวัยทอง ช่วยให้หน้าอกเต่งตึง และช่องคลอดกระชับ โดดเด่นด้วยสารสกัดจากตังกุย ช่วยปรับสมดุลร่างกายเพศโคเอนไซม์คิวเทนช่วยให้พลังงานกับเซลล์ ลดการเกิดริ้วรอย สารสกัดจากเมล็ดฟักทองและเปลือกสนช่วยต้านการอักเสบ ลดการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติ จุดด่างดำผิวหมองคล้ำ และวิตามินอีช่วยลดความเสื่อมของเซลล์บำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื่น เต่งตึงกระชับเพียงทานก่อนนอนวันละเม็ดสามารถเห็นผลได้ภายใน สิบ วันสนใจเพียวไลท์ซินเดีย โทรหาเราด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
เอาละค่ะกลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายสำหรับรายการเพียวไลสวยรวยเสน่ห์กันนั่นเองค่ะอย่างที่ได้บอกไปค่ะว่าช่วงนี้จะมีแขกรับเชิญนะคะมาพูดคุยกันถึงความประทับใจนะคะในสินค้าของเพียวไลนั่นเองค่ะซึ่งบอกว่าเลยค่ะสองท่านที่มารวมรายการของเขาเนี่ยบอธรรมดาค่ะเป็นถึงอาจารย์เลยก็ว่าได้ค่ะ
อืม ครับ
นั่นก็คืออาจารย์นะคะสุเทพและอาจารย์เจี๊ยบนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนะคะมื้อนี้แขกรับเชิญของเขานะคะจะมารวมพูดคุยกันเบื้องจากหน้าตานะคะเมื่อสักครู่ได้มีโอกาสพูดคุยกันท่านนี้ขอบอกเลยนะคะว่าหน้ายังตึงเปี้ยอยู่เลย
อือหือ
เรียกหน้าแล้วนะ
นอกจากหน้า หน้าอย่างเดียวใช่ไหมที่ตึง
อย่างอื่นก็ตึงค่ะ
เดี๋ยว
หูไม่ตึง
โอ้ย
ก็เดี๋ยวอยากให้อาจารย์ทั้งสองคนนะคะซอยแนะนำโตกันก่อนค่ะแล้วเริ่มจากอาจารย์ก่อนค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์สุเทพสุวรรณน้อยครับ
อืมนะคะ
อื
สวัสดีค่ะ
ม
อาจารย์ชิรุดีโพอกค่ะ
อ๋อ
โอ้โหยินเป็นเกียรติอย่างมากเลยรายการเราเนี่ยมีแต่แบบว่าคนที่แบบว่า
ค่ะ อ่ะ
ใช้เป็นประสบการณ์
รับเหมาก่อสร้างโอ้แม่นรับเหมาก่อสร้างโอ้แม่นแม่นเราถือป่ะคะ
ทุก
ว่าผู้รับเหมาก่อสร้างแน่อาจารย์แน่นะคะซึ่งมีแต่คนที่แบบว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เพราะว่าของดีก็อยากจะมาแชร์ว่าของเขาดีจังใดแต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะเขาเว่าถึงเรื่องนะคะซินเดียแต่ว่ามือนี้เพิ่นบ่ได้มาแชร์เรื่องซินเดียเพิ่นจะมาแชร์เรื่องดีทองนะคะหรือว่าเครื่องดื่มย้ายอาหารกลีนกีวีของเพียวไลนั่นเอง่ค่ะเดี๋ยวเขามาพูดคุยกันนะคะว่า
ใช่ ครับ ใช
ก่อนที่จะมานะคะมาตัวนี้มากินตัวนี้ค่ะ มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับอหย่างเนี่ยค่ะอาจารย์คะ
ครับลองให้อาจารย์ลองเล่าประสบการณ์จริงเลยครับ
สำหรับตัวเครื่องดื่ม ยาอาหารหรือดีท็อกเนี่ยนะครับ ปกติแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ ทานอาหารไม่ค่อยเลือกนะครับเพราะฉะนั้นพอ
อืม
มีคนแนะนำมารู้จักกับ บุคคลที่ที่ทำธุรกิจตรงนี้อยู่
อืมค่ะ
ก็เลยลองดูว่าเอ๊ะนอกจากที่เราไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องระบบขับถ่ายแล้วแต่เรามีความรู้สึกว่า ถ้าเราได้ขับของเสียจากร่างกายออกไป
โอ้ค่ะค่ะอาจารย์คะ
ซึ่งซึ่งตัวกีวีหรือว่าดีท็อกตัวนี้สามารถมีคุณสมบัติได้
อืม
ได้ทำตรงนี้ได้เราก็เลยลองลองทานดู
อืม อ๋อ
ปรากฏว่าทำให้สุขภาพเราซึ่งเคยเมื่อก่อนนี้ มันเคยอ่อนเพลียตื่นมาอ่อนเพลียพอตื่นมาตอนหลังๆนี้เราก็สังเกตด้วยตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราสดชื่นขึ้นเพราะปกติแล้วผมเป็นคน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นอนดึกอยู่แล้วนะครับ
แล้วระบบ
อืม
ตื่นเช้า
ขับถ่ายนี่ดีขึ้นหรือเปล่าครับอาจารย์
ดีมันก็ดีขึ้นกว่าปกติ
อ
นะครับ
อืม
จากคนที่ถ่ายก็ปิดกระปลอยมันก็ถ่ายเป็นเวลาแล้วก็พูดง่ายว่ารูปรูปร่างที่ถ่ายมาสวย
ืม
อ๋
อ่า
อ๋อแปลว่าย้อนกลับไปวัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง
อ อุจจาระ
อ่าใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะนะคะก็คือว่า
เป็นลักษณะเป็นอย่างนั้น
อืมสุดยอด
ในในลักษณะของอาจารย์สุเทพก็คือว่าเริ่มต้นคืออยากจะดูแลสุขภาพเจ้าของอยากจะขับพวกของเสียและสารเคมีที่มันสะสมในร่างกายของเขามาหลายสิบปีเนี่
อ่า ถูก
ห้าสิบกว่า
ยออกไป
ถูกต้อง
ปีไม่ใช่หลายสิบปีห้าสิบกว่าปี
อ่า
ให้มันออกไปนะคะเพิ่นก็เลยแบบว่าอยากจะดูแลแต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยประทับใจหลายแม่นบ่ค่ะก็คือว่าซอยในเรื่องของการขับถ่ายเป็นอย่างดีซอยในเรื่องของสุขภาพตื่นขึ้นมาบ่เพลียบ่เหนื่อย
ถูกต้องครับผม จ้า ได้ อืม อ่า อ่าดูสดชื่น
นั่นเองค่ะ ทานมาโดนบ่ค่ะอาจารย์คะมาโดนไป
อ่า
นานไป
นานนาน
มาโดนหรือยัง
โดนโดนไม่ใช่ไม่ใช่โดนหรือยังคือได้ทำให้โดนแล้ว
อ๋อ
แต่แต่ก็ดีนะดีแล้ว
นะคะ จักปีแล้วค่ะอาจารย์คะ
สองปี
โอ้ยสองปีแสดงว่าประทับใจแล้วมันดีจริง
นะฮะ
ครับผม
โอ
อ๋อนะคะเดี๋ยวเขามาถาม
้ แล้วอาจารย์เจี๊ยบเหรอฮะ
ก็ เป็นคนที่ไม่ค่อยถ่าย
อาจารย์
เรียกว่าท้อง
อ๋อ
ไอ้ถ่าย
ผูกดีกว่า
อ๋
ถ่ายยาก
ถ่ายยาก
อ๋อ
เสร็จแล้วพอทานตัวนี้
อ
ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามันไม่ใช่ดีท็อก คือพอบอกดีท็อกเนี่ยหลาย ๆ คนจะมีความคิดว่ากินแล้วต้องวิ่งเข้าห้องน้ำกินแล้วต้องปวดท้องห้องน้ำ
อ๋อไอ้ จริงๆแล้วต้องผมต้องขออธิบายนิดนึงว่าเครื่องดื่มยาอาหารของเราไม่ใช่ยาถ่าย
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ยา
นะฮะ
ถูกต้อง
ถ่าย
อย่าเข้าใจว่ายาถ่ายนะ
ถูกต้องใช่อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ฮะใช่
ไม่ใช่ยาถ่ายไม่ใช่ดีท็อกแต่มันเป็นตัวช่วยทำให้การขับถ่ายดีขึ้นแล้วนอกจากการขับถ่ายดีขึ้นแล้วมันสามารถช่วยเราเอาสารพิษในร่างกายออกได้บ้าง
อื ม อืม
ถามว่าทำไมถึงรู้
อืม
เพราะตัวเองเนี่ยทานยาบ่อย
อืมอืม
ไม่ใช่บ่อยละค่ะ ทุกมื้อ
จุกมือเลย
ทุกมื้อต้องมียาแล้วไม่ใช่น้อย
ค่ะ
คือยาต้องทานสามมื้อ มื้อหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เม็ด
อ๋อ
โอ้โห
ฉะนั้น เวลาเรามีความรู้สึกว่าเรามีอะไรสะสมอยู่เยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าพอเราทานตัวเนี้ย เวลาออกมาเนี่ยสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันบอกเราเลยว่า ไอ้ที่เราเคยเก็บเก็บไว้เยอะๆนะมันออกมันด้วยนะ
อ๋อ
โอ้โห
ขอถามเลยค่ะมันเป็นลักษณะแบบใดคะถึงรู้
พวกยา อ่า
มันเหนียวไหมมันเป็น
ว่ามันออกมา
มัน
ยังไงฮะ
จะบอกว่าดำ นะคะเป็นสีสีค่อนข้างดำแล้วก็มันหนัก
อ๋อ ค่ะ
คือเราเท่าที่มามองอะว่ามัน
ค่ะ
มันไม่ใช่คนที่เขาจะถ่ายกันปกติ
อ่า
อืม
นะแล้วก็เลยพอหลังจากทานตัวนี้แล้วมันถ่ายมันก็โอเครู้สึกเบาขึ้นและการถ่ายก็ง่ายขึ้น
โอ้
อืม
ไม่ต้องนั่งเบงไม่ต้องอะไรแต่ว่าเวลารู้สึกปวดก็ไม่ถึงขนาดต้องรีบวิ่งเข้าห้องน้ำนะคะ
โห
ค่ะ
บางทีนั่งทำงานเพลินๆคือต้องบอกก่อนตอนนี้ไม่ได้สอนหนังสือไปรับราชการ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งทำงานนั่งโต๊ะ
อ๋อ
ค่ะ
พอทำงานเพลินๆบางทีปวดไม่ได้วิ่งเข้าห้องน้ำทันทีได้อีกเป็นพักเลยค่ะพอเข้าห้องน้ำก็นั่งสบายๆชิวๆมันก็ออก
อืม
ชิวชิวชิว
ได้โดยที่
เห็นไหม
ไม่ ไม่จำเป็นต้องไปนั่งเบงนั่งทุรนทุรายแล้วถามว่าดีท็อกปวดท้องเหมือนที่เขาเคยทานกันไหมไม่นะคะอาการมวนท้อง
อ่า
อืม
ปวดท้องเหมือนคนทุนโดนบิดไส้เนี่ยไม่มี
บ่มีของเขาบ่ผสมยา
ไม่มี ไม่มี
อืมใช
ทาย
ใช่
่ถูกต้องถูกต้อง
บ่มีการที่แบบว่าหยุดกินแล้วเนี่ยเป็นหนักกว่าเก่าบ่มีแน่นอนเพราะว่าเขาบำบัดด้วยวิธีการธรรมชาตินะคะ
ใช่ไม่ไม่ต้องไปแบบไปแหย่ทางก้นด้วยนะ
อ่า
โอ๊ยอันนั้นน้องนัดบ่มาค่ะบ่ต้องมาถือ
หุ้ยเสียว เสียว
อันนั้นกรณีท้องผูกมั้งคะ
นะคะ อ๋อนะคะ
ไม่อ่าดีท็อกบางตัวนี้เขา
ใช่
สวนทางทวาร
อ๋
ใช่ใช่
นะ
โอ้
ใช่
อ
สวนทวารนะ
ใช่ใช่
และที่สำคัญค่ะขอบอกเลยนะคะว่ายังคุณเจี๊ยบนะคะหรือว่าอาจารย์เจี๊ยบของเขาเนี่ยหลักหาแล้วนะคะซูมไกลๆเบื้องหน้าเพื่อนในผิวเต่งแบบ ตึงอ่ะอาจารย์คะคือแบบว่าถ้าหนูอายุขนาดนี้หนูได้ขนาดนี้นะสุขภาพแบบนี้นะหนูแบบจังสี่เลย
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อืมแต่สุขภาพดีทั้งคู่เลย
อาจจะเป็นเพราะว่านะ สุขภาพดีเพราะว่าเขาดูแลในการเอ่อขับถ่ายในเรื่องของการดีท็อกสารพิษเพราะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยส่วนมากมาจากการกินการสะสมสารพิษและรวมถึงการบ่ค่อยขับถ่ายแม่นบ่ค่ะอาจารย์คะ
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ฉะนั้นนะคะท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องการขับถ่ายหรือว่ามองว่าเจ้าของอาจจะเสี่ยงที่จะเป็นนะคะท้องผูกหรือว่าเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะโทรเข้ามาปรึกษาเขาได้นะคะตามเบอ่ร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะเพราะว่าการันตีด้วยสองท่านนี้นะคะเพิ่นเป็นถึงอาจารย์เพิ่นกินมาสองปีถ้าบ่ดีจริงนะคะบ่กินมาถึงสองปีแล้วค่ะ
ใช ครับ แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวีของเพียวไลท์นะฮะลองใช้ดูนะฮะใช้ดีแล้วบอกต่อยังแถมต่อไปนะฮะถ้าทำธุรกิจกับเพียวไลท์คุณรวยแน่นอน
ค่ะ ลุยแน่นอนค่ะโทรเข้ามาเลยค่ะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอรวมถึงค่ะรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยค่ะผู้ใดอยากมีรายได้เสริมแบบสวยๆหุ่นดีสุขภาพดีโทรกันเข้ามาโหลดนิดนึงขอนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะการสำหรับมื้อนี้ค่ะเบิร์ดเวลาแล้วนะคะอาจารย์คะ
โอ้โห เวลาหมดหมดเวลาเสียดายจังเลย
แม่แล้วค่ะเราต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ทั้งสองคนที่มาแชร์ประสบการณ์
ครับ ครับขอบพระคุณมาก
ครับ
ในมื้อนี้
ครับผมท่านอาจารย์ทั้ง
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สองครับ
ครับ
นะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาคุยกันใหม่นะคะค่ะสำหรับมื้อนี้เบิร์ดเวลาแล้วเราทั้งสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
ใช่ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
ับ